เอามาเลี้ยงเอาแน่
มารอดนะลูกชายยังมัก
ครับผมสวัสดีครับ ผมบ่าวพลคนสกลครับ ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่น่ารักทุกๆท่านครับ ครับวันนี้ก็มารับตัวนะครับเจ้ามาร์คซิกนะครับ วาย เอ็น ศูนย์ เก้า นะครับ ก็ขออภัยนะครับ ลืมไม้กันสั่นไว้ที่รถนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ รีบมาเอารถนะครับ กลัวไม่ได้รถนะครับ
ลืมก็เป็นเนาะ อ่ะเรียบร้อย โอเคครับ
วันนี้มารับตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปอยู่สกลนะครับ ก็ฝากนะครับช่างอริยะนะครับ ที่สกลนคร อีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะต้องได้ดูแลนะครับ ก็สวยๆครับสวยๆคันนี้ก็เป็นของเพื่อนนะครับ พาเพื่อนมาเอานะครับคันนี้ อยากได้แมคโครจัดให้ครับ เมื่อท่านอยากได้นะครับรถมือสองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เราก็จัดหาให้ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้รถมือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับ ก็จัดให้ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปเอาที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับตอนที่เอารถขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเอารถขึ้นก็คงไม่ได้ถ่ายทำนะครับ เพราะว่าบ่าวพลก็คงต้องขับเองนะครับครับรถเทรลเลอร์นะครับที่มารับนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับวอลโว่นะครับวอลโว่ทะเบียนก็นี่แหละครับทีแรกบ่าวพลว่าจะขับขึ้นนะครับ พอดีมีคนขับขึ้นให้นะครับ ก็เลยมาถ่ายทำคลิปนะครับให้ เอฟ ซี นะครับได้ดูได้ชมกันนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ลืมไม้กันสั่นไว้ที่รถครับต้องขออภัยจริงๆครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวพลคนสกลกันด้วยนะครับ เอาละครับ คนขับเทรลเลอร์นะครับ เป็นคนเอาขึ้นให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เร่งเครื่องเบาไปครับเร่งเครื่องเบาไปนะครับ ครับก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ก็ ยินดีนะครับต้อนรับเข้า จังหวัดสกลนครนะครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สกลนครกันเลยนะครับ ครับรถก็ได้เดินทางนะครับ มาถึงจังหวัดสกลนครนะครับ บ้านดงยางนะครับ ตำบลพังขว้างนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมนะครับ หาทางเอารถลงนะครับ เพราะว่า ตรงทางเข้าบ้านนี้ก็ค่อนข้างจะแคบนะครับ ครับยังไงก็ถึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การนำรถนะครับเจ้า KOBELCO นะครับ เอส เค สองร้อย นะครับ รุ่นหกนะครับ วาย เอ็น ศูนย์ เก้า มาถึงจังหวัดสกลนครเป็นที่เรียบร้อย ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบคลิปนะครับ การนำรถนะครับ แมคโครกลับสกลนคร ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ